สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนมาเก็บมันค่ะ วิธีเก็บมันเราจะเก็บตรงรถเลี้ยวค่ะ ตรงหัวมุมจะมีมันแบบเนี้ยค่ะ เราก็เก็บกันไปเพราะว่ารถเอาไปไม่หมดค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเลือกเอาเฉพาะหัวดีๆที่ไม่แตกค่ะ นี่ค่ะ หัวมัน นี่ค่ะ อันนี้คือมันลูกโตๆ เราจะเก็บตรงหัวรถเลี้ยวจะได้เยอะกว่าเราเก็บไปตามร่องที่กว้างยาวไปถึงนู่นค่ะ แต่เราเก็บทางหัวรถเลี้ยว เราจะได้เยอะกว่าค่ะ อันนี้มันหัวใหญ่เป็นมันสำหรับใช้ทำมาเฟรนช์ฟรายค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ในดินเราก็คุ้ยออกมา เราก็คุ้ยออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือมันก็จะออกมาไว้แล้วเดี๋ยวเราเก็บใส่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์กลับบ้านค่ะ ชาวนาเขาไม่เอาแล้ว ชาวนาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว อันที่เหลือคือเราเก็บได้เลยนี่ค่ะ มันก็จะมีหัวโตๆเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวเรารอเก็บสักพัก เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีค่ะ เนี่ยค่ะ วางกองตามหัวไปทางหัวท้องร่องไปหมดยาวไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะ เราก็จะใช้เสียมเล็กๆแบบนี้ค่ะ พลั่วเล็ก คุ้ยเอาออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้มันเป็นหัวแบบนี้ค่ะ ก็มือหนึ่งจับวิดีโอมือหนึ่งก็คุ้ยหามันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือมันฝรั่ง ลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็เจอแบบนี้เราก็ ก็คุ้ยขึ้นมา เนี่ยค่ะ ก็ได้มันแบบเนี้ย เราก็มากองไว้ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเก็บทีหลัง ไปหัวแถวอันอื่นต่อ อันเนี้ยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเก็บได้ 5 นาที ก็จะได้เกือบเต็มถุงแบบนี้ค่ะ นะคะ ลูกโตๆทั้งนั้น เราก็จะเอากองไว้ตรงแบบเนี้ยค่ะ ไว้ตรงหัวแถว แถวมันยาวไปโน่น แต่เราไม่ไปถึง เราเก็บเฉพาะด้านหัวแถว ก็ได้เยอะแยะแบบเนี้ยค่ะ นี่ใช้เวลาประมาณ 5 นาที เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝั่งโน้นอีกค่ะ หัวแถว โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตาม ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรง กินให้อร่อย นอนหลับให้สบาย ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ที่กดดู สวัสดีค่ะ ขอบคุณเจ้า